สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุม ผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ 21 มกราคมถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะ ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตก การแบ่งวันที่องศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดใครไม่ทราบ สามารถใส่วันเดือนปีเกิดแล้วเวลาที่คุณเกิดตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทั่วไปอยากจะให้คุณเน้นลัคนานะคะ คนที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมนะคะ ตอนนี้ดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะคะ งานเก่าๆโปรเจกต์เก่าๆมีโอกาสได้กลับไปทำก่อนที่ดาวพฤหัสนะคะ จะเดินหน้าวันที่ 18 ตุลาคมนั่นเอง เรามาอัปเดตดวงดาวกันนะคะ วันที่ 6 กันยานะคะ มี New Moon ในราศีกันนะคะ เรือนที่ 8 เรือนที่ 8 หมายถึงเงินตกเบิก เงินประกัน เงินของคนอื่นนะคะ ใครที่รออยู่มีโอกาสได้ ใครอยากจะยื่นเรื่องกู้รีไฟแนนซ์นะคะทำเลยนะคะ วันที่ 10 นะคะวันที่ 10 มีดาวศุกร์เดินเข้าสู่ราศีพิจิก ราศีพิจิกเป็นเรือนของการงานนะคะ ใครที่รองานอยู่กำลังจะตัดสินใจเรื่องการงาน ใครที่ตกงานมามีโอกาสได้งานใหม่นะคะ วันที่ 20 กันยานะคะ มีฟูลมูนในราศีมีนนะคะ เรือนที่ 2 คือเงินสดนะคะ ก็คือจากที่มันเขาเรียกว่ามีนิวมูนในเรือนที่ 8 มาแล้วนะคะ วันที่ 20 เนี่ยก็เกิด ฟูลมูนในเรือนที่ 2 ก็คือหมายถึงการได้เงินนั่นเองเงินสดนะคะ หรือการลงทุนอะไรต่างๆนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็วันที่ 27 นะคะ ดาวพุธเดินถอยหลังนะคะ ในราศีตุล ดาวพุธเดินถอยหลังเราจะเตือนว่า ถ้าเกิดว่าคุณต้องเซ็นเอกสารอะไร ต้องยื่นเรื่องอะไรที่มันเป็นเอกสารนะคะ ก็ขอให้คุณอ่านเอกสารนั้นให้ดีนะคะ หรือว่าให้อ่านสัก2รอบนะคะ หรือถ้าคุณมีการเดินทางไปที่ไหนนะคะ ขอให้เตรียมแผนสำรองไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงได้หรือผิดพลาดได้นั่นเองนะคะ และทีนี้เรามาดูไพ่กัน ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่3ไม้เท้านะคะ ใครที่กำลังรออยู่นะคะ รอเขาเรียกว่าอาจจะรอเรื่องงาน อาจจะรอเรื่องเงิน มีไพ่รอถึง2ใบนะคะ และทีนี้มีไพ่4ถ้วยมาด้วยในเรื่องของการงานเราจะบอกว่า คุณอาจจะมีงานเข้ามา2อย่างแล้วคุณต้องตัดสินใจ งานนึงอาจจะเป็นงานที่คุณมีความถนัดอยู่แล้วนะคะ อีกงานนึงเป็นงานที่คุณไม่มีความถนัดเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยคุณต้องดูเอานะคะ มีไพ่ The Justice ตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าโอเค ถ้าเป็นงานที่คุณถนัดอยู่แล้ว คือเพื่อนร่วมงานที่คุณรู้จักเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่นะคะ ก็ขอให้คุณเลือกงานที่มันแบบว่าเป็นงานที่คุณไม่ถนัดเลยคือไพ่ The Magician เนี่ยก็คือคุณทำได้ถึงความรู้สึกของคุณจะเป็นเหมือนกับก้าวไม้เท้านะคะ ก็คือเหมือนว่าเอ้ยมันได้เหรอ เหมือนกับคุณสร้างกำแพงขึ้นมาให้ตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่ามีโอกาสได้งานใหม่ถ้วย2ใบนี้นะคะ มันเป็นเหมือนกับถ้วยใบเดียวกัน เพราะว่าเขามาจากก้อนเมฆเหมือนกันเห็นไหมคะ ก็คือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะไพ่ The Temperance โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโอกาสที่คุณรออยู่นะคะกำลังจะมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณ ตัดสินใจเลยนะคะ งานใหม่ก็ได้ งานเก่าก็ได้ ถ้าเกิดว่างานนั้นมันเป็นงานที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากตื่นขึ้นมาทำมันทุกวันนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมุ่งมั่นตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากๆนะคะ ต้องการที่จะเขาเรียกว่ามีความมั่นคงทางการเงินนะคะ คุณจะตัดสินใจแบบรวดเร็วเลยแหละ แต่ทีนี้คุณก็ยังลังเลนะคะ ก็คืออยากตัดสินใจแหละ คืออยากตัดสินใจให้มันเร็วๆ แต่ก็คือเนี่ยมันมีความลังเลอยู่นะคะ มีการรอคอยเหมือนกับรองานอีกงานหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำนะคะ ถ้าเกิดคุณได้งานที่คุณเหมือนรู้สึกว่า เอ้ย ฉันไม่ได้อยากทำ ฉันไม่ได้อยากแบบทำงานอันนี้ แต่ว่าสมัครไปอย่างนั้นแล้วมันได้นะคะ ก็คือคุณลองเปิดใจนะคะ ลองทำดู ลองตัดสินใจดูนะคะ คิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะคะ ตอนนี้นะคะ เปิดได้ไพ่ The Temperance เยอะมากนะคะ ก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะคะ <coughs> แล้วก็ เรื่องของความรักนะคะ คนที่กำลังรอความรักอยู่นะคะ หรือก็ กำลังมีปัญหาความรัก บางคนอาจจะมีเขาเรียกว่าเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ ไพ่ The Justice คือมีเรื่องฟ้องร้องเกี่ยวกับคดีความอะไรแบบนี้นะคะ อยากจะบอกว่าคุณมีโอกาสได้รับชัยชนะนะคะ ถ้าเกิดคุณมีปัญหาแบบนั้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีความรักคิดว่าเดือนนี้นะคะ ความรักไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่า ถ้าเกิดมันมีปัญหาคิดว่ามันน่าจะเขาเรียกว่าได้รับการแก้ไขไปทางที่ดีขึ้น เพราะว่ามันมีไพ่ The Temperance นะคะ ไพ่ The Temperance เนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงการปรับนะคะ การทำความเข้าใจการ balance นะคะ ก็คือ2ใบนี้มันค่อนข้างที่จะให้ความหมายเหมือนกัน นะคะ ก็คิดว่าเรื่องราวของความรักไม่น่าจะมีปัญหาอะไร บางครั้งคุณอาจจะเขาเรียกว่า สร้างกำแพงขึ้นมาเหมือนกันนะคะ สร้างกำแพงเกี่ยวกับความรักการไม่พูดการเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปนะคะ หรือว่าการที่ ยอมมากเกินไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ และทีนี้สำหรับคนโสดนะคะ คนโสด อยากจะบอกว่าคนที่คุณรออยู่นะคะ มีโอกาสมา แต่คืออาจจะไม่ใช่คนในสเปคคุณนะคะ ก็จะเข้ามาแบบปุบปับด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้เพราะไพ่ The Temperance นะคะ ก็ราศีธนูนะคะ โดดเด่น แล้วก็กันตุลนะคะ ธาตุดินนี่โดดเด่นมากๆนะคะ ธาตุดินแล้วก็ธาตุลมนะคะ ดินก็คือพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุลมก็คือ เมถุนตุลกุมนะคะ ก็คือลองดูนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามามากๆในเดือนกันยายนนะคะ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันจะ เหมาะกับเขาเหรอ อะไรลักษณะแบบนั้น หรือเขาจะเหมาะกับเราเหรอ ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะแตกต่างจากคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากนะคะ ความรักเนี่ยยิ่งแตกต่างกันมากๆนะคะ ยิ่งเติมเต็มกันนะคะ ขอให้จำไว้แค่นั้น ถ้าเกิดมันเหมือนกันมากๆเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า เอ้ย มันเหมือนกันเกินไปแล้วมันจะมีความแบบว่า ไม่ชอบกันนะคะในท้ายที่สุดนั่นเองนะคะอย่าเหมือนกันมากเหมือนกันบ้างนิดหน่อยดีนะคะบางสิ่งบางอย่าง นะคะแต่ถ้าเกิดต่างกันมากๆไม่ได้หมายความว่าเข้ากันไม่ได้นะคะคือมันก็ต้องปรับนะคะปรับนะคะ2ใบนี้นะคะไพ่ที่ต้องปรับเปลี่ยนนะคะการทำให้มันเท่ากันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเดือนกันยายนถ้ายังไงพบกันในคลิปความรักนะคะขอบคุณมากๆค่ะ